รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ชิมไปทั่วโลกอร่อยสุดความฝัน
ชิมไปทั่วโลกสนับสนุนโดย วันนี้ได้อยู่ พรุ่งนี้ได้อีก วันเพื่อนมีได้ทุกวัน ผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพ แว่นท็อปเจริญ สดจริง สะอาดจริงที่บิ๊กซี
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้เปิดรายการกันแบบอยู่ท่ามกลางธรรมชาติมากๆเลยนะคะค่ะวันนี้ฝันพาคุณผู้ชมมาที่ร้านหมอกคาเฟ่บรรยากาศดีมากแบบไม่ต้องบรรยายเลยคุณผู้ชมอาหารเครื่องดื่มจัดเต็มมากๆเลยนะคะแต่ที่แน่ๆแนวคิดของร้านเขาก็น่าสนใจเหมือนกันเดี๋ยวไปคุยกับหนึ่งในหุ้นส่วนร้านกันค่ะ
ช่วง ร้านนี้สิเจ๋งสนับสนุนโดย นมสดหนองโพให้เราโตไปด้วยกัน แว่นท็อปเจริญบริการดวงตาด้วยดวงใจกว่า หกสิบ ปี สดจริง สะอาดจริงที่บิ๊กซี บริษัทไตรเอ็นโทเอเน็กจำกัดบริการด้านวิศวกรรมระบบประกอบอาคารอย่างมืออาชีพกว่า สิบแปด ปี
ตอนนี้ค่ะฝันอยู่กับคุณไก่นะคะหนึ่งในหุ้นส่วนของร้านหมอกคาเฟ่ค่ะสวัสดีค่ะ คุณไก่ถามถึงการตกแต่งของร้านนิดนึงเราเป็นคาเฟ่สไตล์ไหนยังไงอะคะ
อ่าจะเป็นแนวสวน tropical สวนป่าค่ะ ก็คืออ่าจะเน้นไปทางบรรยากาศที่เป็นสวนป่ามีน้ำตกเนี่ยค่ะค่ะก็ ในส่วนของทางร้านนะคะ ก็มีการปรับตัวโดยการสร้างโปรโมชั่นค่ะ สร้างในส่วนของ การบริการสร้างในส่วนของบรรยากาศอะค่ะ เพื่อให้ลูกค้ากลับมาใช้บริการเหมือนเดิมค่ะ
แล้วโปรโมชั่นที่ร้านอ่ะมันมีแบบแตกต่างกลยุทธ์อะไรอย่างเงี้ยเปลี่ยนจากที่เราคิดไว้ตอนแรกไหม
ก็มีเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ อย่างของเดือนนี้เราก็จะมีเป็นสองแก้ว เครื่องดื่มสองแก้วฟรีหนึ่งแก้ว แล้วก็จะมีเซตเป็นอาหารเครื่องดื่มอะค่ะ
ค่ะ
น้ำหนึ่งแก้ว เค้กหนึ่งชิ้น แล้วก็อาหารหนึ่งอย่างในราคาที่ไม่เกินแปดสิบเก้าบาท สามอย่างนี้ในราคาสองร้อยบาทค่ะ
อ๋อ ถามถึงเมนูกันบ้างดีกว่านะคะข้างหน้าที่เราโอ้โหอันนี้เนี่ยเมนูแบบจัดเต็มเหมือนกันนะตอนแรกเราคิดว่าเอ้ยคาเฟ่ก็จะมีอาหารนิดนิดหน่อยหน่อยพอจุบจิบแต่อันนี้คืออาหารค่อนข้างหนักเหมือนกันมีอะไรยังไงบ้างคะคุณไก่แนะนำหน่อย
ถ้าตัวนี้จะเป็นสเต็กซี่โครงหมูอบน้ำผึ้งค่ะ ก็จะเป็น signature ของที่ร้านนะคะ จะมีแบบทั้งเป็นข้าว แล้วก็เป็นตัวสเต็กเลยอย่างเงี้ยค่ะทานคู่กัน
อืม ค่ะ
แล้วส่วนตัวนี้ก็จะเป็นข้าวซอสต้มยำค่ะ
ค่ะ
ตัวนี้ก็จะเป็นผัดไทยค่ะ ผัดไทยกุ้ง
อ๋อก็คือถ้าใครแบบคือมาที่เนี่ยได้ทั้งอิ่มข้าวด้วยนะคะ
ค่ะ
อิ่มอาหารด้วยแล้วก็ได้แบบคาเฟ่เค้กอะไรอย่างงี้ด้วยเนาะ
ค่ะ
เครื่องดื่มเห็นบอกต้องสั่งเหมือนกัน
ค่ะ ถ้ากาแฟ signature ของที่ร้านก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ เป็นกาแฟหมอกนะคะ จะเป็นกาแฟนมคล้ายๆลาเต้ แต่เราจะใส่กลิ่นฮาเซลนัทเข้าไปอะค่ะ
อืม
แล้วก็จะมีโนเทลล่าปาดขอบแก้ว แนะนำว่าถ้าวิธีการดื่มก็คือยกซด
อ่า
อันนี้ก็จะได้เป็นโนเทลล่าด้วยนะคะ
ก็จะได้แบบหลาย texture หลายรสชาติเข้าไป
ใช่ค่ะ
แนะนำว่าอันนี้ใครทานหวานน้อยก็สั่งได้
สั่งได้ค่ะ
อ่าแล้วก็มีเมนูผลไม้ด้วย
ค่ะ ตัวนี้จะเป็นสตรอเบอรี่ black tea โซดาค่ะ ก็จะมีเป็นชาดำแล้วก็มีเป็นไซรัปสตรอเบอรี่ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็จะสดชื่น
อืมแต่ว่าที่ร้านนี้นะคะเขาก็จะมีโซนสองโซนเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
โซนด้านในก็นั่งได้นะคะด้านนอกก็ได้เห็นบอกว่าเริ่มต้นจากการทำร้านคือเป็นเพราะอะไรถึงมารวมกันเป็นคาเฟ่อะคะ
อ่า คือเดิมทีเราเป็นนักจัดสวนกันอยู่แล้วค่ะ ก็คือจัดสวนให้บ้านลูกค้าจัดสวนให้คาเฟ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยคิดว่าน่าจะมีร้านเป็นของตัวเองแล้วทำเป็นโชว์รูมโชว์รูมด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็เลยลองทำคาเฟ่ที่นี่ดู
เออเป็นความคิดที่ดีนะคะคือลูกค้าอยากเห็นว่าเอ๊ะตัวอย่างสวนเนี่ยเป็นยังไง
ใช่
มาดูที่ร้านเรา
ใช่ค่ะ
ได้ขายอาหารแล้วก็ได้ขายเครื่องดื่มไปด้วยในตัว
ใช่ค่ะ
แล้วช่วงนี้โปรโมชั่นพิเศษอะไรยังไงบ้างคะบอกคุณผู้ชมได้เลยหรือว่าติดตามได้ในหน้า Facebook ไหนยังไงบ้าง
ค่ะ ก็คือสามารถติดตามหมอกคาเฟ่นะคะ ใน Facebook ชื่อหมอกคาเฟ่เป็นภาษาไทยเลยนะคะแล้วก็เบอร์โทรสามารถติดต่อได้เป็นเบอร์ศูนย์
ค่ะ
เก้า สี่ หก สาม เก้า สอง สาม หก สี่ค่ะ
อืม
สามารถโทรมาสอบถามเส้นทางสอบถามโปรโมชั่นได้ที่เบอร์นี้ได้เลยค่ะ
อ่าหรือว่า search Google Map ก็ขึ้นนะคุณผู้ชมคำว่าหมอกคาเฟ่นะคะอยู่เส้นเกษตรนวมินทร์นะคะก็ตรงมาสุดนวมินทร์เลยอ่ะนะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
หาไม่ยากนะคะอยู่ริมริมถนนเลยนะคะเดี๋ยวช่วงนี้ขอบคุณคุณไก่ก่อนเดี๋ยวช่วงหน้าฝันจะกลับมาชิมตอนนี้ท้องร้องแล้วค่ะเดี๋ยวกลับมาชิมกันนะคะขอบคุณคุณไก่ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เนื้อยุ่ยเปื่อยสะใจมากแล้วเขาก็มีน้ำจิ้มแจ่วมาให้ด้วย เส้นเนี่ยนิ่มนุ่มไม่กระด้าง
ชิมไปทั่วโลก
บิ๊กซีลดเดือดรอเปิดเมืองถึง ห้า กันยายนนี้ลดทันที หนึ่งร้อยสามสิบ บาท เมื่อช็อป หนึ่งพันห้าร้อย บาทขึ้นไป อกไก่แค่กิโลละ ห้าสิบเก้า บาท เนสเล่เพียวไลฟ์สามแพ็คหนึ่งร้อยสี่สิบสอง บาท ส่งฟรีเมื่อช็อปบิ๊กซีออนไลน์ครบ ห้าร้อยห้าสิบห้า บาท ถึง สามสิบ กันยายนนี้
เบลล่า confirm ค่ะ ว่าแว่นท็อปเจริญ มีแว่นตาคุณภาพดี ถูกชัวร์เพราะเราปรับมาตรฐานราคาใหม่ ถูกลงกว่าเดิม ถูก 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 เรื่องแว่นตาเบลล่ากล้า confirm ที่แว่นท็อปเจริญค่ะ
วิถีชีวิตของคนไทยสะท้อนถึงวัฒนธรรมอันงดงาม การสืบสานประเพณีอันดีงาม การสนับสนุนด้านศิลปะวัฒนธรรมไทย เป็นการส่งเสริมให้คนในสังคม ตระหนักถึงความสำคัญของวัฒนธรรม ผ่านกิจกรรมที่หลากหลาย ไทยเบฟร่วมส่งเสริมสืบสานประเพณีและวัฒนธรรมอันเป็นมรดกของไทย สู่คนไทยและสากล บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
แค่ไหนก็ใกล้ vivo วี ยี่สิบเอ็ด ห้า จี โอ ไอ เอส Night Selfie
บิ๊กซีลดเดือดโปรเปิดเมืองถึง ห้า กันยายนนี้ลดทันที หนึ่งร้อยสามสิบ บาท เมื่อช็อป หนึ่งพันห้าร้อย บาทขึ้นไป อกไก่แค่กิโลละ ห้าสิบเก้า บาทเนสเล่เพียวไลฟ์สามแพ็คหนึ่งร้อยสี่สิบสอง บาท ส่งฟรีเมื่อช็อปบิ๊กซีออนไลน์ครบ ห้าร้อยห้าสิบห้า บาท ถึง สามสิบ กันยายนนี้
สงครามความอร่อยเพราะประกาศสักดาด้วยความอร่อยจากสองเชฟยอดฝีมือ เชฟสงครามความอร่อยจะทำเมนูอะไรมาสยบคู่ต่อสู้เสาร์นี้อย่าลืมติดตามชมสงครามความอร่อย สิบเอ็ดโมงสิบห้าถึงสิบเอ็ดโมงครึ่งทาง True for You ที่นี่ที่เดียวนะจ๊ะ
สงครามความอร่อย Delish War War.
กังวลหรือเปล่าลูกตัวเล็ก เพราะการเจริญเติบโตใน ห้า ขวบปีแรกสำคัญ ทานอาหารหลากหลายให้ครบ ห้า หมู่ แล้วเสริมด้วย พีเดียชัวมี Triple Plus และผลงานวิจัยว่าช่วยการเจริญเติบโตทั้งน้ำหนักและส่วนสูง พีเดียชัว
โค้กไม่มีน้ำตาลสูตรใหม่ อร่อยซ่า สูตรใหม่ เลยอร่อยซ่า ใช่กว่าเดิม
I need to try it first.
ลองเลย
ชิมไปทั่วโลก ช่วงอร่อยล้นจอสนับสนุนโดย นมสดหนองโพให้เราโตไปด้วยกัน แว่นท็อปเจริญบริการดวงตาด้วยดวงใจกว่า หกสิบ ปี สดจริง สะอาดจริงที่บิ๊กซี บริษัทไตรเอ็นโทเอเน็กจำกัด บริการด้านวิศวกรรมระบบประกอบอาคารอย่างมืออาชีพกว่า สิบแปด ปี
ตอนนี้อยู่ท่ามกลางสวนดูสิคะอากาศเย็นสบายมากหมอกคาเฟ่ค่ะเกษตรนวมินทร์เมื่อสักครู่นี้เราคุยกับคุณไก่หนึ่งในหุ้นส่วนไปแล้วเห็นไหม ตอนนี้หน้าหน้าจอทีวีของคุณผู้ชมก็จะเห็นแบบ หมอกจางๆอันนี้เนี่ยก็จะเป็นไอน้ำให้เราเวลานั่งเนี่ยจะรู้สึกเย็นสบายมาดูเมนูด้านหน้าเรานะคะอันนี้ก็จะมีทั้งของคาวของหวานจัดเต็มกันไปเลยนะคะ signature ที่มาที่นี่เนี่ยคุณไก่แนะนำบอกว่า ต้องจัดค่ะคุณฝันก็คือซี่โครงนะคะ อุ้ยเอาส้อมจิ้มลงไปอ่ะคุณผู้ชม เปื่อยออกมาแบบนี้เลยนะโหนี่ไม่ต้องตัดเลยเห็นไหมคะ บอกเลยว่าผ่านการ ซูเว่อะไรนะซูเว่ชูเว่อะไรสักอย่างนี่แหละ จนเปื่อยขนาดนี้ชิมเลยนะคะ หืม เนื้อยุ่ยเปื่อยสะใจมาก แล้วเขาก็มีน้ำจิ้มแจ่วมาให้ด้วย ตัวซอสนี่ก็เข้มข้นนะคะคือแล้วแต่เลยว่าเราอยากจะได้แนวแบบ อารมณ์ฝรั่งนิดนึงหรือจะย้อนกลับมาเมืองไทยเราก็สามารถจิ้มแจ่วได้นะคะมีมันบดมี ขนมปังกระเทียมนะก็คือเป็นเซตของเขาตรงนี้แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครอยากจะทานเป็นแบบอาหารจานเดียวก็เป็นเซตคู่ข้าวอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะไปต่อกันที่ด้านนี้นะคะใครที่เป็นสายจัดจ้านหน่อยๆนะต้มยำแซ่บๆกับข้าวนะคะ อันนี้ฝันทานคนเดียวนะคะเดี๋ยวห่อกลับบ้านเลยถ้าเกิดว่าทานไม่หมดนะแล้ว ทุกอย่างที่เขาให้นะเดี๋ยวฝันจะให้ดู กุ้ง ตัวโตๆแบบนี้เลยนะคะกุ้งตัวใหญ่มากเลยนะ แล้วก็นี่ค่ะ โห หอยแมลงภู่ ตัวเบ้อเริ่มแบบนี้เลยนะคะ บอกเลยว่าร้านนี้ไม่ธรรมดานะ ชิมค่ะ อืม อันนี้รสชาติดีเขาจะทำคล้ายๆแบบ พะแนงห่อหมกอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ได้ไม่ได้แบบต้มยำจ๋านะคะจะมีความแบบพะแนงห่อหมกแบบน้ำขลุกขลิก แล้วถ้าอยากได้ความเปรี้ยวเพิ่มเขามีมะนาวนะ ให้บีบเพิ่มไปได้นะคะแต่ถ้าฝันกินจริงๆนะที่ไม่ได้ชิมให้คุณผู้ชมดูเนี่ยนะ ฝันจะบีบมะนาวเพิ่มแล้วฝันก็จะคลุกรวมกันไปหมดเลยเป็นแบบเป็นคนชอบกินข้าวคลุกอ่ะมันจะได้แบบอรรถรสรสชาติจะซึมเข้าสู่ข้าวเดี๋ยวค่อยจัดอันนี้ชิมให้คุณผู้ชมรู้ก่อนว่าเป็นประมาณแนวไหนนะคะ คล้ายๆประมาณห่อหมกพะแนงอ่อนๆอะไรเงี้ยเพราะว่าเป็นน้ำขลุกขลิกนะคะไม่ได้เป็นแบบน้ำซดขนาดนั้นผัดไทย อันนี้ พลาดไม่ได้เขาจะมาเป็นแบบห่อไข่นะคุณผู้ชมแล้วก็ เครื่องปรุงอะไรเงี้ยมาข้างๆแบบเป็นแนวเขาจะใส่มาในเข่งใหญ่ๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ห่อไข่มานะ ขอชิมเส้นเลยนะคะผัดไทยที่แบบแน่นอนที่สุดต้องชิมตอนยังไม่ปรุง เขาใช้เส้นดี เส้นเนี่ยนิ่มนุ่มไม่กระด้าง นี่ขนาดวางทิ้งไว้นะแล้วเส้นไม่เป็นก้อนม้วนขึ้นมาก็คือยังเป็นเส้นเส้นอยู่นะคะ บอกเลยว่า ปรุงรสคลุกเข้าไปแล้วเนี่ย ได้แน่นอนที่นี่บอกย้ำอีกครั้งไม่ธรรมดาค่ะ ไม่ใช่ว่าร้านคาเฟ่แล้วอาหารจะเป็นตัวประกอบนะคะอันนี้เนี่ยเป็นตัวเอกทุกเมนูจริงๆขอตัดความคาวด้วยน้ำผลไม้หน่อย เดี๋ยวเรามาชิมอันนี้เป็นเค้กมะพร้าวนะคะกับดอกไม้ทานได้ตกแต่งน่ารักมากนี่อยากให้ดู แบบนี้เลย ชิมก่อน เนื้อครีมนะคะตรงกลางก็จะเป็นมะพร้าว หอมนม อืม ตัวครีมละลายในปากเลยอ่ะ นี่เหมือนไม่ได้เคี้ยวเลยอ่ะคุณผู้ชมปึ๊บ ละลาย กลืนแล้วรู้สึกได้เลยว่า สด หอมมาก เค้กเขาดีนะ เดี๋ยวจะสั่งเมนูอื่นเดี๋ยวไปลองไปดูหน้าตู้ว่ามีเมนูอะไรที่น่าสนใจอีกนะคะ ตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมฝันขอจัดการให้ครบก่อนทีมงานเริ่มมองหน้าแล้วว่าเอ้ย จะเหลืออะไรไว้ให้บ้างหรือเปล่านะคะไปสั่งเอาใหม่นะคะอันนี้ทั้งหมดเนี้ยของฝันคนเดียวนะคุณผู้ชมวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะแล้วกลับมาพบกันได้ใหม่เดี๋ยวฝันจะพาไปที่ไหนนะบอกเลยว่าทุกร้านเด็ดแน่นอนช่วงนี้เราต้องช่วยกันนะคะอุดหนุนฟื้นฟูเศรษฐกิจไทยนะคะตอนนี้หมดเวลาแล้วค่ะแล้วเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
ชิมไปทั่วโลก